ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่มีผ้าคุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ วันนี้ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ผ่านไปแล้วหลายคลิปค่ะ เป็นนี้เที่ยวนี้ค่ะ คุณแม่ได้กระโปรงนะคะ เพราะว่า กระโปรงเป็นกระโปรงต่อชั้นแบบคุณแม่ใส่นี่ค่ะ คุณแม่ก็ไม่เคยใส่นะคะ แต่คุณแม่ก็เลยเอามาลองใส่ดูค่ะ ค่ะหมายเลขของจะเอาในผืนที่คุณแม่ใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ผืนละหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงเอวยืดค่ะ ค่ะเหมือนที่คุณแม่เคยสั่งออกตัดออกมานั่นแหละค่ะ เป็นเอวยืดแบบนี้ค่ะ ค่ะเป็นกระโปรงเอวยืดนะคะ ค่ะใส่ไม่ลอยนะคะ คนตัวเท่ากับคุณแม่ก็ก็ไม่ลอยค่ะ คุณแม่จะปก จะถึงหลังเท้านะคะ ของคุณแม่นะคะบันเฮาวาปกตีนค่ะ ถึงหลังเท้านะคะ เอวยืดค่ะ ขอบเอวยืดค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์นะคะ ไซส์สามสี่ค่ะ ถึงไซส์สามสี่นะคะ ยืดได้ถึงไซส์สามสี่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ กระโปรงต่อชั้นเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ คุณแม่จะเอาผ้าพวกที่มีตำหนินี่แหละค่ะ เอาไปให้ช่างเขาตัดนะคะ ค่ะรหัสยี่สิบเอ็ดค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสยี่สิบนะคะ เอวยืดนะคะ พร้อมใส่นะคะ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ คุณแม่ขายเท่ากับส่งร้านนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งร้านก็อยู่ที่ราคาหกร้อยบาทนะคะ คุณแม่ส่งร้านเขาค่ะ ร้านเขาขายที่เก้าร้อยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นเอวยืดขอบเอวยืดนะคะ ใส่สบายใส่สวยนะคะ นิ่มค่ะพลิ้วไข่ใส่สบายค่ะ ค่ะเหมือนคุณแม่นี่แหละ คุณแม่ไม่เคยใส่นะคะ คุณแม่เพิ่งเอาใส่ลองดูวันนี้ค่ะ ค่ะก็ใส่ดีอยู่ค่ะ มันเบาค่ะ แบบใส่อยู่บ้านแบบสบายๆนะคะ ค่ะรหัสยี่สิบค่ะ เอวขอบเอวยืดค่ะ กระโปรงต่อชั้นค่ะ มันไม่บานเป็นสุ่มนะคะ คุณแม่นึกว่าแต่จะบานเป็นสุ่มไม่บานเป็นสุ่ม เพราะว่าเขาจับกลีบสิบเอ็ดกลีบรอบค่ะ ค่ะเขาจับสิบเอ็ดกลีบรอบเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะ ชอบรหัสไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะไม่สีไม่สีไม่ไม่ไม่จืดไม่จางนะคะ เพราะว่าเอาแต่ผ้ามือสองมาทำค่ะ ค่ะรหัสสิบเก้าค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ค่ะใส่ได้ถึงเอวสามสิบสี่ค่ะ เพราะว่า คุณแม่ค่ะ คุณแม่เอวสามสองสามสามค่ะ แต่ว่ามันยืดออกได้เยอะเนี่ยค่ะ ยืดออกได้เยอะอยู่ค่ะ เอวสามสี่ก็ได้ใส่ได้ค่ะ ค่ะขอบเอวยืดค่ะ คุณแม่สามสองสามสามค่ะ ค่ะสวยค่ะ ไม่ล้างค่ะ ไม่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 ตึงไม่ล้างนะคะ ค่ะงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะขอบเอวยืดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะขอบเอวยืดค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ท่านชอบรหัสไหนโทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะ ค่ะนี่รหัสสิบแปดค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักนะคะนี่ถาโทนสีทูโทนค่ะ เราเรียกสีทูโทนนะคะสี ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะไม่มีตำหนินะคะ เพราะว่าคุณแม่บอกช่างเขาไปแล้วค่ะเพราะว่าที่มีตำหนิอย่าตัดเข้ามานะคะ ค่ะอย่าตัดเข้าค่ะมันจะมีปัญหากับลูกค้าค่ะทำให้ดีค่ะ บอกแต่ช่างทำให้ดีค่ะเพราะว่าคุณแม่ส่งผ้าค่ะ ส่งผ้าให้ช่างเขาตัดนะคะคุณแม่ไม่ได้ไปนั่งกำกับนะคะช่างของคุณแม่อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่ก่อนเขามาทำงานกับลูกค่ะลูกเขาเป็นครูอยู่ที่บ้านสอนอยู่ที่บ้านของคุณแม่นี่แหละพอดีเขาก็เลยลูกค่ะไอ ค่ะเขาย้ายไปอยู่บ้านค่ะคุณแม่ก็เลยตามช่างค่ะส่งของไปให้ช่างตัดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะอยู่ที่ราคาหกร้อยบาทนะคะขนมชั้นค่ะต่อชั้นค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่มาได้นะคะค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะนี่ก็เหมือนคุณแม่ใส่นะคะค่ะตัวเดียวกันนะคะค่ะหรือจะเอาคุณแม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสสิบเจ็ดนะคะเอวยืดค่ะต่อชั้นสวยงามมากค่ะเพราะว่าช่างเจ้านี้ค่ะคุณแม่จะทำเป็นช่างประจำของคุณแม่เลยนะคะ ค่ะไม่ให้ ค่ะตัวสูงตัวเตี้ยก็ใส่ได้ค่ะเพราะว่าไม่บานเป็นสุ่มค่ะตัดสวยด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะท่านจะเอาไปฝากญาติพี่น้องค่ะหรือจะไปฝากคุณแม่ก็ได้ค่ะเป็นของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ ค่ะในวันแม่ค่ะของขวัญให้กับคุณแม่ในวันแม่ก็ได้นะคะ ค่ะพวกนี้ไม่น่าเกลียดนะคะเพราะว่า เขามาตกแต่งใหม่ค่ะค่ะสวยค่ะค่ะรหัสสิบเจ็ดนะคะค่ะเป็นรหัสสิบเจ็ดค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ค่ะฝีมือช่างก็ดีนะคะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะต่อชั้นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทค่ะนี่ก็รหัสสิบหกนะคะ ค่ะรหัสสิบหกค่ะสวยค่ะออร่าค่ะโดดเด่นมากค่ะ เอวยืดขอบเอวยืดค่ะยืดได้ถึงสามสิบสี่ค่ะเพราะว่าของเอวของคุณแม่สามสอง สามสามนี่มันเหลือเยอะอยู่ค่ะ ค่ะมันเหลือเยอะอยู่นะคะ ค่ะคุณแม่ก็ใส่ค่ะค่ะปกติคุณแม่ไม่เคยใส่คุณแม่กลัวเป็นสุ่มพอดีใส่แล้วมันมันไม่เป็นสุ่มค่ะมันดูดีด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสสิบหกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่ขายเท่ากับราคาส่งร้านค้านะคะ ค่ะรหัสสิบหกค่ะสีสดใสโดดเด่นมากค่ะค่ะท่านทักเข้ามานะคะท่านจะเอารหัสไหนท่านทักเข้ามานะคะ ค่ะนี่ก็รหัสสิบห้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นขนมชั้นนะคะต่อชั้นได้สวยงามมากค่ะ ค่ะเขาจะทำให้มันแมทกันค่ะออกสีทูโทนออกสีนูดๆค่ะ ค่ะท่านจะเอาสีไหนก็ชอบสีไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะเอวยืดค่ะค่าช่างก็ กินไปหมดแล้วค่ะ แต่ค่าผ้าอีกคุณแม่ยังไม่คิดค่าผ้าเลยค่ะ ขายราคานี้ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ รหัสสิบห้าค่ะ ค่ะ เป็นเอวยืดค่ะ ขอบเอวยืดค่ะ ค่ะ ยืดได้กว้างมากค่ะ ค่ะ ความยาวอยู่ที่สามสามค่ะ สามสาม สามสี่ แต่คุณแม่ใส่ก็ไม่ลอยค่ะ มันจะติดที่หลังเท้าพอดีค่ะ คุณแม่ใส่นะคะ ค่ะ มันจะอยู่ที่หลังเท้า ถ้าคนตัว ตัวเตี้ยกว่านี้ไปก็ค่ะ คนตัวสูงไปกว่านี้กว่าคุณแม่ไปก็พอดีค่ะ อยู่ที่ตาตุ่มนะคะ ค่ะ ใส่ผ้าอยู่ที่ตาตุ่มมันกำลังสวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ เป็นกระโปรงต่อชั้นขนมชั้นค่ะ ค่ะ เอวยืดนะคะ ขอบเอวยืดค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ใส่ไปทำบุญทำทานก็โอเคสวยมากค่ะ เลิศหรูนะคะ ค่ะ ผ้าราคานี้ค่ะ สวยค่ะ เวลามาทำแล้ว ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทค่ะ เลิศหรูมากเลยค่ะ ค่ะ ผ้าราคานี้ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ช่วงนี้ขายของราคาสูงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีค่ะ โอ้ยงามหลายแต่สีเขียวนี่ค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูมากเลยค่ะ ค่ะ เขียวค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ เขาเรียกว่าขนมชั้นต่อชั้นค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ มันจะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ หมุนค่ะ หมุนได้เป็นสีเดียวกันค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รหัสสิบสองค่ะ เดี๋ยวส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกค่ะ ท่านไม่ชอบสีสดใสก็มีสีแบบคุณแม่ก็มีค่ะ ออกโทนสีน้ำไอสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นเอวยืดค่ะ เอวยืดนะคะ ค่ะ สวยงามนะคะ ค่ะ เอวยืดค่ะ เอวสาม สามสี่ ใส่ได้ถึงสามสี่ เพราะว่าคุณแม่ดูแล้วของคุณแม่นี่ นี่ค่ะ มันกว้างค่ะ ค่ะ กว้างใหญ่อยู่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าอย่าดึงยาง ยาง ยางเล็กนะ ให้ดึงยางเผื่อ เพราะว่าเผื่อคนตัวอ้วนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ รหัสสิบเอ็ดนี่ค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็ ก็โทรทักเข้ามาค่ะ โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะ คุณแม่เอาแต่ลายมัดหมี่นะคะ ให้ช่างเขาตัดนะคะ ค่ะ มีแต่ลายมัดหมี่สวยๆนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผ้ามือสองนะคะ มาตัดนี่ค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ใส่ไปทำบุญนะคะ ข้าราชการใส่ไปทำงานที่ราชการก็สวยหรูเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ เอวยืดค่ะ สวยค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่เคยใส่ คุณแม่ก็เอามาใส่ก็ คุณแม่ดูไปแล้วนึกว่าแต่จะเป็นสุ่ม ดูแล้วก็พอดีค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ มีแต่ลายมัดหมี่นะคะ คุณแม่มาตัดนี่ค่ะ ค่ะ เป็นลายมัดหมี่นะคะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะมากนะคะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ ไม่ ไม่แพงนะคะ เป็นราคาที่พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะ นี่ก็รหัสเก้าค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สวยค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ พลิ้วค่ะ ใส่สบายค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ จะพลิ้วค่ะ ค่ะ พลิ้วงามหลายค่ะ ค่ะ คุณแม่เห็นคนหุ่นดีๆใส่งามงามค่ะ คุณแม่เห็นคนใส่งาม คุณแม่ก็เลยอยากใส่ลองเบิงค่ะ มันก็เลย คุณแม่ใส่กับงามคือกันเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่ คุณแม่อย่ายอดตัวเอง ค่ะ คุณแม่ก็พูดตามภาษาคนเฒ่าคนแก่ไป อย่าถืออย่าซาเด้อ จ้าราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่เคยมาใส่ก็ มันแบบว่ามันสบายค่ะ ใส่แบบสบายสบายมันเบาค่ะ มันพลิ้วค่ะ มันเบาค่ะ คุณแม่เห็นเขาหุ่นสวยๆใส่ คุณแม่ก็เลยอยากใส่เหมือนลูกๆหลานๆค่ะ คุณแม่เลยใส่ลองดูก็ คุณแม่ก็เลยว่า มันนิ่มมันน่าใส่นี่ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นคำ เขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะ กระโปรงต่อชั้นนะคะ ค่ะ หมายเลขแปด รหัสแปดนะคะ ค่ะ โทรทักเข้ามาค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ พลิ้วใส่สบายค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองมาจากผ้ามือสองนะคะ ที่คุณแม่หามานี่แหละค่ะ ตัวไหนที่มันมีตำหนิคุณแม่ก็ส่งให้ช่างเขาตัดแบบนี้ออกมาให้ค่ะ ค่ะ ตัดออกผืนนั้นผืนนี้มาผสมประสานกันออกมาก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ นิ่มสบายนะคะ ท่านจะไปฝากคุณแม่ของเรานะคะ ไอ้ช่วงนี้เป็นเดือนให้ของขวัญสำหรับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ เอาไปฝากคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาไปฝากคุณแม่นะคะ ให้เป็นของขวัญท่านก็ได้ค่ะ ผ้าพวกนี้ก็เป็นของขวัญได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้ามาตัดใหม่ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ผ้ามือแบบ แบบมือ มือเก่าค่ะ ผ้ามาตกแต่งใหม่นะคะ ค่ะ รหัสเจ็ดค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ รหัสหกค่ะ นี่ก็แบบคล้ายๆคุณแม่ใส่เนี่ยค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เขาเรียกว่ากระโปรงชั้นค่ะ ต่อชั้นนะคะ ขนมชั้นค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ขนมชั้นค่ะ เอวถึงใส่ได้ถึงเอวสามสี่นะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ใส่แล้วค่ะ คือคุณแม่เอว แต่ก่อนคุณแม่ใส่สองสอง ไอ้สามสอง เดี๋ยวนี้ มา คุณแม่มีน้ำหนักขึ้นอีก คุณแม่ไปชั่งดูค่ะ ใส่สามสาม แล้วก็มันยืดเหลืออยู่เยอะค่ะนี่ค่ะ เหลือเยอะมากค่ะ ค่ะ เอวสามสี่ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าช่างเขาเอวสามสี่ค่ะ คุณเขาก็ใส่ลองดูแล้วค่ะ ค่ะ สามสี่นะคะ ค่ะ สามสี่ใส่ได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ถ้าคุณแม่เข้ามาค่ะ เอารหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ พริ้วใส่สบายค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ ความยาวนี้ เพราะว่าคุณแม่ก็ ห้าสิบสอง มันก็อยู่ที่ ปันเท่าเอิดโปกล้างตีนค่ะ มัน มันจะคุมที่ตาตุ่มค่ะ อ่า คุมตาตุ่ม คันว่าคุณแม่ใส่อันนี้ค่ะ คุณแม่ว่าอยากลามไปค่ะ มันอยาก อยากยาวไปค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ตัวเตี้ยอยากใส่สั้นกว่านี้ค่ะ ถ้าตัวเตี้ยใส่สั้นกว่านี้ก็เอาออกก็ได้ค่ะ ให้ช่างเขาพับขึ้นให้ก็ได้ค่ะ พับสอยขึ้นเองก็ได้ หรือดึงออกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ งามเลือหลายกระโปรงชั้นเที่ยวนี้ค่ะ ค่ะ ขนมชั้นค่ะ สวยค่ะ ใส่พลิ้วใส่สบายค่ะ เอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็ดีนะคะ ค่ะ ในช่วงวันแม่นี้ค่ะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ นี่รหัสสีก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ พริ้วใส่สบายค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็เขียวเหนียวซับค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เขาจะแมทกันได้ดีค่ะ ออกโทนเขียวนะคะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ เอวยืดค่ะ ค่ะ ความยาวก็ไม่ลอยนะคะ คนหุ่น หุ่นไซส์หกสิบก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ความยาวความสูงหกสิบก็ใส่ไม่ลอยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ รหัสสามนะคะ สวยงามมากค่ะ ราคาห้าร้อยบาท ไอ้หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ คุณแม่พูดผิดขออภัยค่ะ นี่ก็รหัสสองค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นพลิ้วใส่สบายค่ะ ขนมชั้นวันนี้สวยมากงามมากค่ะ ค่ะ มีแต่ลายสวยๆค่ะ ขนมชั้นวันนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ เอวยืดนะคะ ใส่ได้ถึงเอวสามสามสามสี่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ใส่ดูแล้วค่ะ คุณแม่วัดที่ประเมินที่ตัวคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ตัวอ้วนอยู่นะ ค่ะ ประเมินตัวคุณแม่เป็นหลักค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ รหัสสองนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็สวยโดดเด่นมากค่ะออกโทนสีน้ำเงินเทาๆค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะท่านชอบแบบโทนสีไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะเลิศหรูดูเด่นผิวใส่สบายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะขนมชั้นค่ะต่อชั้นขนมชั้นสวยงามมากเลยค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะค่ะเป็นขนมชั้นค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ